เฮ้ยวันนี้ตกปลามาได้แค่หกตัวเองได้มานิดเดียวเองเนี่ยเคียวจะว่าอะไรปะเนี่ยเดี๋ยวเพราะว่าแอคเคียวมาเยอะเลยว่าเดี๋ยวนี้ฉันจะตกปลามาสิบตัวแต่ได้หกตัวเองแต่มันก็ใกล้เคียงอยู่นะเว้ยอาจจะแบบไม่เท่าไหร่ อะไรอ่ะเฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ ของเล่นใครวะเนี่ยเหมือนหุ่นโมเดลอะไรบางอย่างเลยอ่ะแต่ว่า นี่มันบ้านร้างนี่บ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วนี่แสดงว่าไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้แน่นอน งั้นเดี๋ยว เอาไปฝากเคียวยะแล้วกันโอเคหยิบมาแล้ว มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ยมันเหมือนโมเดลอะไรบางอย่างเลยอ่ะมีปีกมีลูกตาอันแสนน่ากลัวด้วยโคตรน่ากลัวเลยมองหน้ามันแบบ แปลกๆเนี่ยลองไปฝากเคียวยะแล้วกันอาจจะแบบ อาจจะแค่อาจจะชอบก็ได้เออหรือว่าอาจจะรู้ก็ได้อันนี้มันเล่นเกมเยอะอาจจะรู้เยอะเคียวยะคงอยู่ไหนเพื่อน
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนอ๋ออยู่ในห้องเหรอทำอะไรอ่ะ เฮ้ย หน้ากากนี่มันหรือว่าจะเป็นของ
อะไรวะ เนี่ย
Marvel Studio อันใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ย
ใช่แล้วมันมันมันใช่ด้วยเหรอวะฉันซื้อมาจากจีนอ่ะ
เฮ้ยมัน เอาเหรอเอานึกว่าหน้ากาก Ant-Man ไม่ใช่เนี่ย
ใช่
โธ
ไม่ไม่ใช่เฟยยืมมาจากจีน
่เบื่อของจีนจริงๆเลยเฮียดูฉันไปเจอไอ้นี่มาเพื่อน
อะไร
อ่าฉัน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 ไปฉันไปซื้อมาฉันไปซื้อมานายรู้จักเจ้านี่ไหมนี่ไง
โอ้ อ่ะ ไหนไหนเฮ้ย
นี่นายรู้จักเจ้าสิ่งนี้ไหมมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะมันใช่ปะวะเหมือนเหมือนฉันเพิ่งเหมือนฉันเพิ่งเลื่อนผ่านไปปั๊บเมื่อกี้เองอ่ะคือมันบอกว่ามันเหมือนเป็นเครื่องรางที่ใช่ถ้ามันเป็นเครื่องรางที่ถ้าเอาเข้าบ้านจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลยเห็นเขาบอกกันนะ
อะไรอ่ะ ใน TikTok เหรอ ไม่หรอกมันคือโมเดลฉันซื้อมาเพื่อนเออก็คือวันเนี้ย
หรอ
ฉันไม่ได้ไปตกปลาเว้ยฉันว่าจะไปตกปลาแต่ว่าฉันไม่ไปละฉันเลยคิดว่าจะไปซื้อโมเดลเล่นอะไรเงี้ยฉันก็เลยไปซื้อโมเดลตัวนี้มาด้วยแล้วก็มีโมเดลลูฟี่โซโลซันจิอยู่ที่บ้าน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 ฉันแต่ว่าฉันเอานี่มาให้นายก่อนอ่ามันเท่ไงเห็นปะเจ้าของร้านบอกว่ามันเท่มากเลยเห็นปะอะไรเงี้ย
มันก็เท่แหละแต่แค่รู้สึกเหมือนจะใช่กับที่เลื่อนเจอเลย
เฮ้ยนายก็ไปเชื่อ TikTok มาก TikTok บางทีมันก็จะมีเรื่องทั้งโม้แล้วก็เรื่องแบบคอนเทนต์เยอะเพื่อนอย่าพยายามอย่าเชื่อเยอะเว้ยเออ
เอ้า คนเรามันก็ต้องมีเชื่อข้อมูลกันหน่อยดูวะ
เอ้ยคิดอะไรแยะมามามาเออแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมีเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
อะไร
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหาหนังเกี่ยวกับตัวนี้ดีกว่าวะโอเคขอหาอะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับบอกว่ามันกำลังดังเลยใช่ไหมงั้นหาข้อมูลแป๊บนึงโอเคแล้วก็เอาหนังมาใส่หนังมาเลยชึบใส่แฟลชไดรฟ์ชึบโอเคใส่แฟลชไดรฟ์เรียบร้อยชึบอ๋อโอเคครับเพื่อนเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมีหนังเก็บไอ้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 หมอนี่ด้วยไอ้ไอ้ตัวโมเดลที่ฉันซื้อมาเนี่ยมันมีหนังมาด้วยนะเว้ยเอาปะลองดูไหม
ว่า อ่ะ แบบ มันจะดีเหรอวะ
เออเนี่ยฉันฉันฉัน
เราจะไม่เอามันเราจะไม่เอามันออกมาจริงเหรอ
เออนะลองลองดูก่อนปะล่ะว่าหนังมันอาจจะแบบเป็นหนังเกี่ยวกับมันอาจจะเป็นผู้ดีก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้มันมีหนังด้วยด้วยดูเปล่า
อ่ะเคเคเคจะเปิดใจ
โอเคฉัน ฉันเทียบเสียบไฟได้นะ เสียบไฟได้เลยชึบ
ครับ Official
อ่านี่ไงเพื่อนเห็นป่ะไอหมอนี่แหละเนี่ยไอตัวนี้ป่ะตัวใหญ่เนี่ย
เออ
อุ้ยแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะเว้ย
เออว่ะโหตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
คุณนายคิดว่าไอพวกจอมเวทนี้เขาจะกันจากไอไอตัวนี้ได้ป่ะ
มันมันมันน่าจะได้ไหม
เห็นเขาบอกว่ามันมันมันคือพระเจ้านะเว้ยมันคือ
ระดับจอมเวทเลยนะ
the God แต่ว่าฉันเห็นเขาล้มตายทีละคนเลยนะเว้ยจะไหวปะเนี่ย
มันเป็นโกโกก๊อตเลยอะ
สู้ๆนะเว้ยสู้ๆนะเว้ยขอชนะให้ได้นะเว้ย เอ้ยจบแล้วเพื่อนหูยสองชั่วโมงครึ่งอย่างนานเลย
หนังโคตรนาน
ใช่ไปดีกว่าเอ้า ครับมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันจำได้อยู่ว่านายไปเข้าห้องน้ำล่าสุดเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแปลว่านายเอาโมเดลตัวละครฉันไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาไปเฟ้ย
ไม่เชื่อหรอกนายต้องเอาไปแน่เลยเพราะเมื่อกี้นายเข้าไปเอาน้ำไอไปห้องน้ำแล้วก็ไปเอาป๊อปคอร์นมากินดูตอนดูหนังนายเอาโมเดลที่ฉันซื้อไปแล้วใช่ไหมล่ะฉันรู้แต่ว่านายต้องการอยู่แล้วอ่ะฉันซื้อมาฝากอยู่แล้ว
อ่าในเมื่อนายรู้ฉันก็คงทำอะไรไปฉันไม่ได้เอาไปเฟ้ย
ไม่เชื่อหรอกโอเคฝันดีเพื่อนเจอกัน เอ้ยไม่ใช่นี่ห้อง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 ฉันข้างล่างเอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
มาดิ ชิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยได้ยินมาจากข้างนอกเนี่ยชึบโอ้ยกำลังจะนอนอยู่เลยอะ เสียงอะไรวะฉันได้เสียงอะไรวะ ก็ไม่มีนี่หว่าหรือว่าเครื่องบินเฮ้ย อะไรอะเฮ้ยมัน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 จริงได้ไงวะเนี่ยเคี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 ยเพื่อนเคียตื่นฉัน
อะไร
จะจะเจอพระเจ้า
อะไร
The God พระเจ้าของจริงเลยมาดูเร็ว
ฮะ
มามาดูมาดูมันจะจะเจอของจริงเพื่อนเนี่ย
อ่ามุกตลก
นั่นอุ้ย
อ้าว
ไปไหนวะ
อ้าวมุกตลกนี่ปลุกฉันตอนกลางคืนเฮ้ยไหนเฮ้ยซาบี้ซาบี้
ใช่มันอยู่ตรงนี้เคีย นี่ไงนี่นี่นี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเอาไปดิซาบี้
เคียแสงแสงแสงอะไรอะอ้าอ้า
โอ้แสบตาอ้า
เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะเฮ้ยเคียเคีย เคียไอไอเคียไอเคียไอเคีย ตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้วเราอยู่ไหนก็ไม่รู้อะจนว่าเราตายแล้วเปล่าวะเราต้องจับมาปะเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสามสองหนึ่ง หยุด คืออะไรอะ หรือว่า เราต้องเอาชีวิตรอดนะเพื่อนมันมีตัวเลขอะไรขึ้นตรงหน้าตาฉันด้วยนายเห็นปะ
หรือว่าแบบถ้าถ้าเราขยับปุ๊บเราตายเลยอย่างเงี้ยตอนนี้เราขยับไม่ได้ดิ
ฉันว่าเป็นไปได้ด้วยแต่ฉันว่าน่าจะได้นะตอนนี้น่าจะได้อยู่ก็คือตอนที่มันบอก stop ปุ๊บเราน่าจะฉันว่าน่าจะประมาณสักสามวิได้มั้งแล้วก็กลับกลับมาเดินได้รอบหนึ่งอะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
หรือ
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมคือเดี๋ยวโอ้ยหยุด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 หนึ่ง
สามีสามีเอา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 ไว้ดิ
สองสามอ่ะลองนะลองขยับดิ
อ้าวทำไมกูต้องโอเค
โอเคแสดงว่ายังไม่มีอะไรแล้วพวกนั้นมันคืออะไรอ่ะมัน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 นั่งเฝ้าเราทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าพระเจ้าตอนนี้เราตายแล้วเหรอเพื่อน
ไม่รู้อ่ะฉันว่าเราน่าอยู่บนสวรรค์นะเพื่อนลองดูข้างบนนี้มันคืออะไรวะตรงเนี้ย โอ้จริงด้วยเฮียเฮีย
โอ
ดูไอ้ตัวข้วามือดิตัวโคตรใหญ่
เฮ้ย
สามสองหนึ่งหยุด อยู่ไปนะอยู่ไปนะ อุ้ยมีตัวอะไรกำลังบินไปด้วยเห็นปะเห็นปะ
ใช่ใช่ตัวลูกตัวลูกอะตัวตัวตา
มันมันน่าจะคอยเฝ้าเราเหมือนกันอะแล้วก็มีตัวบอสใหญ่ตรงนู้นด้วยเห็นปะข้างหลังอะ
ใช่
เฮ้ย เอาอะไรดีวะเพื่อนโอเคเราเดินนะไปไปเดินไปเดินไป เดินสาม
หนึ่ง
สองหนึ่งหยุด
ชุด จุด
โอ้นี่ไงมันจะมีไอตัวที่มันตรวจตาเป็นทหารของมันด้วยเห็นปะตัวเนี้ยตัวนึงน่าอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้
โอเคเราต้อง ระวังไว้นะเพื่อน โอเคจังหวะนี้แหละแค่วิ่งลงจังหวะจังหวะที่จังหวะที่มันไม่สังเกตเรานี่แหละวิ่งไปวิ่งไป
ไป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  วิ่ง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 เฮ้ยสามี
สาม สองหนึ่งหยุดเพื่อน นี่ไว้นี่ไว้มันเช็คเราอยู่มันเช็คเราอยู่ มันกำลังทดสอบอะไรกับเราวะเพื่อน มันทดสอบอะไรกับเราวะเฮีย
อยู่มันอาจจะสอบว่าเราเหมาะกับการเป็นลูกพระเจ้าเปล่า
เฮ้ย มันมองเรามองเราอย่าอย่าอย่าสบตามันเพื่อนอย่าสบตามัน
อย่า
เฮ้ยโอเคมีไปแล้ว
ทำไมพระเจ้านี่นี่นี่คือ
จับไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้แหละ
นี่คือพระเจ้าทำไมหน้าพระเจ้ามันน่ากลัวจังวะ
ฉันก็ไม่รู้อะแต่มันน่ากลัวกันไปนะเว้ยพระเจ้าไม่น่าใช่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เออ เดี๋ยว
สามสองหนึ่งหยุด
สอง หนึ่ง
อยู่ไว้อยู่ไว้ เคลียร์ฉันจะจำ ฮะ
อย่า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 อาจารย์พี่
ฮะ ฮะ
อย่า
ใช่ ชิบหายแล้วเพื่อนวิ่งแล
เย่ ไปไป้ไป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 เพื่อนเลยมันตามมาแล้วมันวิ่งตาม
ว เนี่ยมันตามไปแล้วเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเพื่อนเร็วกระโดดเร็วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
เออ กระโดดกระโดดกระโดดด้วยกระโดดอยู่กระโดดอยู่
เฮ้ยมันวิ่งตามไปแล้ววิ่งตามไปแล้ว
มันตามมา สามีสามีเราเข้าเราเข้าเราเข้า
โอ้ยพยายามอยู่เพื่อนโอ้ยแกฉันติดฉันติดเสาติดเสาเฮ้ย
ติดเสาอาทิตย์อ่ะ
ตามไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเสาที่โอ้โหมันเล่นบุกบ้านอะไรตอนนี้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ขอโทษขอโทษเข้าเราเข้า
กระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดโอ้โหมันตีโคตรแรงเลยเพื่อนพระเจ้าตีแรงมากช่วยด้วย
สามี สามีเราเราต้องเราต้องขึ้นเมฆเราขึ้นเมฆนี่ใช่เมฆปะวะ
ขึ้นเมฆโอ้ว่ะฉันว่าเรากำลังไต่เมฆอยู่เพื่อนกำลังไต่เมฆที่มันปุยนุ่ยอยู่ปุยนุ่นโอ้ยชึบ
ไปนู่น
เออใช่มันมันนุ่มมากเลยนะฉันฉันฉันว่าฉันนอนหลับได้เลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะพระเจ้าตามเราอยู่
ใช่เดี๋ยวนายเดี๋ยวนายได้หลับแน่เดี๋ยวนายได้หลับแน
เย้ย่เย้ยอย่าตามมาพระเจ้าครับพระเจ้าบอกขอโทษผมไปทำอะไรผิดผมก็แค่เออ ผมก็แค่แอบขโมยเงินพ่อไงนะเติมเกมไปครับ
ใช่แล้วฮะเอาเงินที่พ่อไหวคือมึงนี่เอง
เฮ้ย เออ ขอโทษนะเพื่อนมันมันจำเป็นน่ะตอนนั้นมันมันมี skin กำลัง
เออ
skin ใหม่กำลังมาฉันก็เลยต้องทำนิดนึงเฮ้ย
เอาไม่ ไม่เป็นไรฉันก็เหมือนกันฉันก็แอบเหมือนกัน
เออขโมยตังค์พ่อตัวเองเหรอเฮ้ย
เออขโมยตังขโมยตังนาย
เฮ้ยแม่งไอ้ขโมยกันไปทอดๆที่หมายแล้วเฮ้ยที่เราสารภาพบาปขนาดนี้เราจะไม่โดนอะไรใช่ไหมเฮ้ย
เออ เร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็ว เราจะโดนเราผิดเราผิดบาปแน่แต่ไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่ไม่หายแล้ว
ยังไงเพื่อนมันตามไปแล้วฉันว่าฉันต้องจูงไปเรื่อยๆก่อนมานี่มานี่มานี่เว้ย ชึบชึบใต้เสากระโดดข้ามหัว แอบเลย เฮ้ยฉันกำลังแอบฉันกำลังแอบอยู่ เฮ้ยโอ้นายก็แอบอยู่ด้วยโอเคได้แค่แอบเฮ้ยเฮียมาอยู่ขวามือฉันว่ะโอเคครับเราต้องย่องไปไปออกทางเดิมไม่ได้แล้วชิบหายแล้วทางเดิมไม่ออกไม่ได้แล้วก็ว่าทำไมมันยืนนิ่งตรงนี้มันปิดทางเราแล้วเพื่อน
ไปเลยพี่สามี เอาดิ
ฉันว่าต้องหาทางออกอื่นว่ะ ตรงหัวสวยเฮ้ยเจอทางออกเฮ้ยเจอทางออกเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
ชุบชุบชุบ
เอาล่ะขออนุญาตออกทางออกเลยละกันชิบหายแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยออกไม่ได้ เนี่ยไม่ได้
เอาสามีไปดู
ไม่ได้เฮ้ย
เอาติดอะไรวะ
เดี๋ยวมันมีกล้องวงจรปิดเหรอหรืออะไรอ่ะข้างบนมันมีตัวเล็กเต็มหมดเลยฉันเห็นนะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
แอบ โอเคเนียนอยู่มีกล้องวงจรปิดด้วยอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยอะไรอะทำไมตรงนี้มันดำๆจังเลยคืออะไรเนี่ย เฮ้ยที่เห็นดำๆไม่นึงไม่นึงมุดก็ไม่ได้เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
การสังเวยเทพจะเปิดทางแก่เจ้าหรือว่าแค่เราต้องไล่ไล่ล่าฆ่าตุ๊กตาพวกนี้หมดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะได้สังเวยเทพเพื่อนเร็วช่วยเร็วช่วยกัน
อุ้ย เราส่งไวเทพเราส่งไวเทพยังไงเราส่งไวยังไงแล้วกูจะหาจากไหน
เอาเอา เอาตุ๊กตาที่อยู่ข้างบนพวกนั้นน่ะได้เห็นตรงนู้นน่ะหน้าทางเข้าไปอยู่อันนึงอ่ะเดี๋ยวต้องไปทุบไปทุบมันออกเลยเพื่อนเร็ว
โอ้โหและโคตรสูง
โอ้ยโอ้ยเจ็บตีไงตีแม่งเลยโอเคไปเก็บมาไปเก็บมา ไปทุบไปหมด
เฮ้ย จุบจุบ
มันมีทั้งหมดกี่ตัววะฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อย
เออ ฉันได้มาสอง
เอาต่อไงต่อ
ประตูเปิดยังวะเดี๋ยวฉันลองไปดูที่ประตูก่อน วิ่งไปดูที่ประตูก่อนเลย
ฉันได้หนึ่งฉันฉันฉันมีมาหนึ่งฉันมีมาหนึ่ง
โอเคฉันได้หนึ่งยังไม่เปิดเรายังไม่หมดเพื่อนหาอีก
หาอีกหาจากไหนหาจากไหน
อาจจะมีสี่ถึงห้าตัวไม่ก็สิบตัวก็ได้ด้วยช่วยหาเร็วเดินเดินหา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหาอยู่หาอยู่
โอ้ยเจ็บอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
หรือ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 เราปามันได้วะปิ้วปิ้ว
มาได้เหรอ ไม่
ไม่ได้
จริงเลยไม่ได้เพื่อนไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้เพื่อนเราเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อ่ะกูแดกนะกูแดกลูกมึงแน่ถ้ามึงเข้าตามกูนะ
เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่ เฮ้ยจะพยายามหาตัวอื่นอยู่เนี่ยมันอยู่สักที่เดี๋ยววะอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่ามันจะมีทางอื่นเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเค
เฮ้ย
ฉันได้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดประตูครับ
สามีเราเข้าก่อนที่ฉันจะกินมันเข้ามาในตัว
อย่าไม่เปิดอย่าไม่เปิดมันจะมีอีกเพื่อนเว้ยทำไมรอบมันมาเนี่ยไอ้บ้าโอ้ย
มาไล่กูมาไล่กูสามีทำมาตามกูกูจะกินมันแล้วนะกูเพื่อกูจะมีพลังอ่ะ
เอออยากกินนะเพื่อนลองหาดูเราเราช่วยช่วยหาเราช่วยทะลุช่วยทะลุเพื่อหาอุ้ยเจอแล้วแค่ฉันเจอแล้วฉันได้ไปตัวหนึ่งเพื่อนฉันได้มาสี่ตัวแล้ว
เออไปเราเข้าไปเราเข้าเราดูเราดูเราดู
โอ้ยมึงช่วยกูทำอะไรบ้างเนี่ยกูได้มาสี่ตัวนะเพื่อน
กูช่วยกูช่วยกินกูช่วยกินเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย ไอ้สวยตัวไปโอ้ย
ไปไหนบนโอ้โหบนหรือล่างบนหรือล่างบนหรือล่าง
เอาบนก่อนบนก่อน
บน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 
บนก่อน บนก่อนเร็ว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 ถ้าบนไม่ได้ต้องลงล่างโอเคป่ะ
โอเค
ชึบ โอ้ยตกลงไปที่ตายแน่นอนเลยเนี่ยโคตรสูงเลยอ่ะเฮ้ยกระโดดชึบชึบชึบ
ชุบชุบ
มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่
ชุบ มาตามมาแล้วมาตามมาแล้ว
มันมีตามมาแล้วมันมีตามมาแล้วชึบกระโดด
ฮึบชุบฮึบ
เพีย ทางตัน
ตายเลย
ชิบหายแล้วเพื่อนกระโดดชึบ
มันมันทะลุได้ประมาณทะลุได้ เอ้ยไปเอ้ยเฮ้ยไปด้วยโอ้เจ็บ
ลงแล้วลงแล้วไต่เสาเพื่อนไต่เสาไต่เสา
แต่เสาแต่เสาอาทิตย์
มานี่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 ตามมาปึ๊บเย้ย
อุ๊ยไปด้วยว้าย
สไลด์เสาสิวะไปเร็ว
เอ้ย
ไปอีก
ชุบชุบไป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 
ชึบไต่เสาเพื่อนไต่เสา
ชุบชุบ
ชึบโอ้ยโอ้ย
แต่เสา ชุบ แต่บอกแต่เสาไง
อุ้ย ฉันฉันจะพยายามอยู่ไต่เสานี้ด้วยแต่นี้โอเคลงมาลงมาลงมา
ปุ๊บ โอเค ชุบ
ไปอีกอุ้ยไปไงวะเนี่ย
ใช่ใช่ไปกระโดดไปเร็วไปกระโดดไปเร็ว
โอเคพยายามอยู่เพื่อนพยายามอยู่ชึบสวยมาตาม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 มา
ว้าย โอเค
ทางนี้ทางนี้ลงเฉย
ชุบชุบ
โอเคตัวไปอีกไปไปอีก
สามีทำไมแล้วข้างล่างมันมีทางออกปะ
ชึบ ท่อเหรอ สวยสิวะ
ไม่ไม่รู้มีไหมอ่ะ
ใช่หรอไม่มีหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
ชิบหายแล้วหรือว่าเราต้องไปข้างบนวะ
ขับบนไปไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนลองไปดูก่อน
โอเคลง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 ก่อนแล้วกันไปเร็วไปเร็วไปเร็วชึบกระโดดกระโดดลง
ชุบชุบ
กระโดดลงโอ้ยนี่สินะเทพเจ้าเอ้ยผมผมไม่อยากทำผิดแล้วครับเอางี้ผมสัญญาเลยถ้าผมกลับไปได้ผมจะเอาเงินคืนทุกบาททุกตังค์จากสุริยะเลยครับเอ้ย
ชุบ ใช่ครับผมผมจะไม่คืนแซมมี่เลยครับ
ว้าย
ว้าย
ทางนี้เพื่อนทางนี้ลง เดี๋ยว
ชุบเอาแล้วทางออก
ไม่มีทางลงไม่มี
เดี๋ยวแย่แล้วแซมมี่มาตามมาแล้วแซมมี่เอาไงดีเอาไงดีหรือว่าเราเราต้องทำเราต้องทำอะไรกับตัวที่เก็บมาหรือเปล่า
หรือว่าทำไงอะไปดิ เฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้หรือว่าเราต้องฆ่าไอ้ตัวเนี้ย
เรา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 ต้องทำไงเพื่อนเราต้องทำไง
ไปดิ ลองคิดดินายมีสมองอ่ะ มันก็มี
นายมีสมองนายมีสมองนายมีสมองฉันก็มีนายก็เออเออเออ
อ๋อคิดเร็ววิ่งหาแล้วเพื่อนวิ่งหาแล้วนายลองไต่กำแพงหรืออะไรก็ได้แบบว่าลองล็อกขอบดูเร็วเฮ้ยมันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่
ล้อขอบล้อขอบล้อขอบ
เร็ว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 
มันจะมีทางลับหรอ
มันเป็น ชาวบ้านจะมีก็ได้ช่วยหาเร็วแค่ช่วยกันหาเพื่อนไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเกินการการจะเป็น
ไม่ยาก กูเดินสวนเลย
ช่วยหาเร็ว โอ้ยไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีไม่มี
ชุบชุบ
ข้างล่างมีไหม
ไม่มีไม่มี
ข้างล่างไม่มีไหม
ไม่มี
ข้างล่างมีแปลว่าน่าอยู่ข้างบนเพื่อนเราต้องขึ้นบนอะไร
ชุบฉันฉันขึ้นแล้วเพื่อนฉันขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
มาดิไอ้ที่วิ่งดิชุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
สามีสามีสามี
เจอแล้วเหรอ
ยังไม่เจอ
โอ้ยแล้วพูดทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางนี้
เจอโอเคนั่นแหละทางออกของเราเพื่อนไปเลยชึบใช่ทางออกไหม
ชุบ เดี๋ยว มันไม่ใช่ทางออกเพื่อนมันอะไรสองเวเทมหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
โอ้ยเข้าไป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 ก่อนอุ้ย โอเคสั่งเวเทพหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นหรือว่าเราต้องใส่นี่เข้าไปชึบ
เอ้ยเป็นไปได้
โอเคมาบอกหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าเรามันต้องมีทางอื่นอีก โอเคแค่เราต้องรอดตัวนั้นออกไปลงมาก่อนว่ะเพื่อน
โอเคมาเรียงนี่เว้ยทีนี้เว้ย
นายรอดนายรอดอยู่นายรอดนายรอด
ฉันลงข้างล่างแล้วฉันลงข้างล่างแล้วนะฉันลงข้างล่างแล้วนะเออลาลาลา
สวยโอเค เราไปก่อนนะเราไปก่อนนะ
ชุบชุบมาแล้วมาฉันลงแล้วฉันลงแล้วมาแล้วมาลงมาตาม
ชึบ โอ้ยฉันล่วงไปหนึ่ง
สามีเราทางทางนี้ทางนี้
โอเคพยายามอยู่เพื่อนพยายามอยู่ชึบโอเคไปขึ้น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 ไปวิ่งวิ่งวิ่งต่อไปมีปะมีไหมตรงนี้มีไหม
วิ่ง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 ไถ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 
เอ้ยเจอแล้ว อันตัวสองเวเทพหนึ่งต่อหนึ่งอีกตัวหนึ่งเลยไป
เอ้ย ไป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 
ขึ้นต่อเพื่อนขึ้นต่อ ชึบ ชึบชึบโดดขึ้นมีไหม
ชุบ
มีไหมมีไหมฮัลโหล
ชุบ
ฮัลโหลเอ้ยมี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 
ชุบ ชุบ
อีกหนึ่งตัวตรงนี้ใส่เข้าไปเลยเอาเพื่อนขึ้นต่อ
แปลว่ายิ่งขึ้นยิ่งเจอเหรอโอ้ยแซมมี่อันนี้อันนี้แอบยากแฮะ
ใช่ใช่ว่ายิ่งขึ้นยิ่งเจอ ต้องไต่เสาอ่ะเพื่อนต้องไต่เสา คล้ายๆไต่สวน
ชุบมานี่มาเร็ว
ว้ายว้าย
ว้าย
โอเคขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมาขึ้น
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ชึบ โอ้ยพยายามอยู่พยายามอยู่โอเค สวยเจอปะเฮ้ยเจอแล้ว
เออ แซมมี่เดี๋ยวเข้า
อันนี้อุ้ยตรงนี้ไงใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยเอาสุดท้ายอยู่ไหนหรือที่ไหนบ้านท้ายอ่ะอุ้ยหนูต้องลงข้างล่างวะเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เพื่อน เอาไอ้ดีเอาไอ้ดีเพื่อนเอาไอ้ดี
เรามาดูข้างล่างก็ได้นะเรามาดูข้างล่างไปให้ดูข้างบนกัน
ชุบโอเค
ข้างบนข้างบนข้างบนมีไหมไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี
ว้ายมาตามไปแล้วตามไปแล้ว
โอ้ยมาตามฉันไม่ใช่เหรอโอ้ยมาตามตามไปแล้วสวยเพื่อนหาเร็ว
ชุบ
หาสุดท้ายเร็วช่วยหาเร็ว ชึบชึบชึบลง
ชุบชุบชุบ
ค่อยๆโดดค่อยๆโดดค่อยลงลงชึบโอเคแล้วก็โดดลงชึบโอ้ยสวยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย
สามี
เอาสุดท้ายเพื่อนเอาสุดท้ายนายต้องโยนนายต้องโยนลงไปเอาสุดท้ายอยู่ที่นายอ่ะโยนไปเลยโยนไปเลย
อันสุดท้าย โยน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 แล้วนะแล้วนะหนึ่งสองสาม
สวย โอ้ย
ยังไงต่อ
เรียบร้อยไอ้ผู้ไอ้ผู้พิทักษ์ที่มันตาม้เราจบแล้วเพื่อนอุ้ยเอาสวยอุ้ยตอนนี้ยังมีรูอยู่
เย อุ้ยอะไรอะ เดินไปตรงกลาง
ตกไปนี่ตายแง่แก่เลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
แง่แซะ
เสียงอะไรอ่ะโอเคอะแต่ดูมันหัวดิอ้า
อะไรวะ เฮ้ยซาบี้ซาบี้